เอ้ย อยู่ไหนเว้ย มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง ฟ้าว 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 อยู่ไหน อยู่ไหน มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ของดี มาเล่าของดีฟัง เฮ้ย เร็วๆ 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 โอ้ย กูกำลังตื่นนอนหามึง กูกำลังจะอาบน้ำ ทำไม นี่อะไร ป๊าด มึงไปทำอะไรมาฮึ ทำไมหน้าตามึงคือดูดีแท้ฮึ ป๊าด ริ้วรอยไม่มีเลยเนาะ ป๊าด มึงไปทำอะไรมาเนี่ย กูดูหนู อ้าว มึงไม่รู้นี่เนาะ มีตังค์อะไรก็ทำได้ ดูดีด้วยมือหมอ มึงเข้าใจไหม ทุกวันนี้ เล็กใหญ่ไม่สำคัญ น้อยๆ กูก็ทำให้มันใหญ่ได้ มึงเข้าใจไหมทุกวันนี้นะ เออ หน้านี่มึงอยากจะเป็นยังไง มึงจะเป็นเหมือนมาริโอก็ได้ มึงจะเป็นเหมือนณเดชน์ มึงก็ยังทำได้เลย ขอให้มึงมีเงิน ป๊าด ขนาดนั้นเลยนี่เฮ้ย มึงพากูไปทำหน่อยวะ นัดหมอให้กูเร็วๆ ดู กูจะไปทำด้วย กูจะไปทำดา เอา ไอ้นี่ มึงนี่พูดกลับไปกลับมาเนาะ เมื่อก่อนกูชวนมึง มึงคือไม่อยากไป โอ้ มึงก็เนาะ โอ้ย เดี๋ยวกูนัดให้ มึงไม่ต้องห่วงกูเลย กูให้มึงเป็น VIP เลย กูจะบอกให้ กูมีสิทธิพิเศษ เออ มึงเอ้ย แต่กูคิดไปคิดมาแล้ว กูว่ากูเก็บตังค์ไว้ดีกว่า ไว้ให้เวลายามเฒ่ายามแก่ เออ เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา เป็นนู่นเป็นนี่ยากอีกมึงว่ะ โอ้ มึงไม่รู้นี่ สังคมสมัยนี้เขาแข่งกัน แข่งกันเรื่องหน้าตาฐานะ บ้านรถ เงินทอง โอ้ มันแข่งพวกรูปลักษณ์ภายนอกมึงว่ะ เออ มึงเข้าใจไหม มันก็ต้องมีทำธุรกิจนู่นนี่นั่น มึงว่ามันก็ต้องมีรถหรูดีๆ มีรถดีๆ ยี่ห้อดีๆ เหมือนรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปมึงว่ะ ขับรถยุโรปไปนะ คุยเรื่องธุรกงธุรกิจมันก็ง่าย ใส่เสื้อผ้าแบรนด์นงแบรนด์เนม นาฬิกาดีๆ คุยอะไรกับลูกค้ามันก็ง่าย มันปิดจ็อบได้เร็ว เข้าใจไหม เขาดูจากภายนอกของเรา มึงเข้าใจไหม ทุกวันนี้นะ เออ กูว่าคือมึงไปเฮ้ย กูคิดไปคิดมากูไม่ทำดีกว่า กูเก็บตังค์ไว้ดีกว่า ไว้หิวอยากอะไรกูค่อยซื้อกินหรูๆ ไปเลย เพราะว่าทำมาแล้ว เดี๋ยวก็ผลข้างเคียงบ้าง อันนู้นบ้าง อันนี้บ้าง ไปแก้บ้าง อันนู้นบ้าง โอ้ กูไม่เอาดอกเฮ้ย กูพอใจกับแค่นี้ พ่อแม่กูให้มาดีแล้ว กูโอเคแล้ว แฮปปี้แล้ว ช่างมัน ประมาณ กูขอมีตังค์ไว้ดีกว่า ขอเก็บเงินเก็บทอง ไม่ต้องมาผลข้างคงข้างเคียง จะไปทำทำไม โอ้ย เองไม่ได้เป็นดารงดาราคือคนอื่นเขา โอ้ย แค่นี้ก็ดูดีแล้วเฮ้ย แค่นี้กูก็ดูดีแล้วนะ กูก็เด็ก อย่างอายุ 18 ปี ยิ่งกูกินเจดา กินมังสวิรัติดา อุ้ย หน้าเด็กสิว ผิวกูเนียนจะตาย มึงดูนี่ กูจะ 40 แล้ว มึงดูกู นี่ ยังหน้าเนียนใสกิ๊ก แอปไม่มีใช้ ใช้หน้าสดๆ มันก็เพิ่งอาบ ยังไม่อาบน้ำเลยเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวมึงกินข้าวกินน้ำมันยัง เดี๋ยวกูพามึงไปกินข้าวเด้อ ไปจะไปกินข้าวร้านเจ๊กัน ร้านเจ๊เรานี่แซ่บแซ่บ กูจะบอกให้ เดี๋ยวกูอาบน้ำแป๊บ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บ โอ้ ได้ได้เพื่อน ได้เพื่อน เดี๋ยวกูนั่งรอมึง เออ มึงไปอาบน้ำแต่งตัวหล่อๆ เดี๋ยวนี้กูเป็นเจ้าภาพเอง กูได้ข่าวมึงจะไปช่วยงานธรรมะไปที่นี่ 4-5 วันเลยไม่ใช่นี่ เออ เดี๋ยวกูร่วมบุญไปด้วยกับมึง ได้ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร โรงเจโรงทานเด้อ เออ เออ เดี๋ยวกูนั่งรอก่อน มึงรีบอาบน้ำเร็วๆ กูหิวข้าว โอ้ย เพื่อนกูอนุโมทนาสาธุกับมึง เออ กูจะไปทำงานครัว มีทำวันที่ 3 4 5 6 7 แล้วก็มีวันที่ 12 13 14 เออ 10 ประมาณนี้ แล้วก็มีวันที่ 21 อีก เออ ประมาณนั้น แต่กูต้องไปล่วงหน้าก่อนวันหนึ่ง ทุกงานเลยเฮ้ย เออ ร่วมบุญกับกูได้ อนุโมทนาบุญสาธุ เออ กูไปทำโรงทานโรงเจ เอ้ย เอ้ย รับบุญนำกันเด้อ เดี๋ยวกูอาบน้ำก่อน มึงจะค่อยคุยกันเฮ้ย ไปก่อน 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 ไปก่อน